โอ้โอ้เออเฮ้เฮ้เร็ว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  สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องปีใหม่มานำเสนออีกแล้วเด้อค่ะ เป็นผ้าถุงลายสวยๆค่ะ ชอบลายใด กะ เล่นลายมาได้เลยเด้อค่ะ ไอ ดี ไลน์ เฟซสม หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ สาม สาม แปด ศูนย์ สอง ค่ะ มีให้เลือกหลายลายหลายแบบค่ะ สองผืนนี่สิเป็นผ้าไหมเด้อค่ะ ผ้าไหม สีเขียวนี้จะสองตะขอนะคะ ส่วนสีเหลืองนี้เหลืองดำนี้จะสามตะขอค่ะ จะเป็นเสื้อก็มีนะคะ เสื้อแขนแดงแขนน้ำเงินขาวล้วน เป็นกระเป๋าก็มีนะคะ เสื้อแดงนี้ free size ค่ะ ใส่ได้ทุกไซส์เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจพื้นไหน ทักมาได้ ไอ ดี ไลน์ เฟซสม F A C E S O M เฟซสมค่ะ หรือจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ สาม สาม แปด ศูนย์ สอง ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ ทุกท่านที่มาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์นะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราชาวช้างค่ะ โอ้ ยังมาอย่างลูก เฮ้ยอีอี จุ๊บจุ๊บอ่ะ จุ๊บจุ๊บอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ดูของฝากกันนะคะ มีคุณแม่ เอฟ ซี คุณแม่วาสนาอยู่ผาสุกนะคะ ส่งของมาให้ ลูกสาวปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูของฝากกันนะคะ นี่ค่ะของฝาก จากคุณแม่วาสนานะคะ จะมีอยู่สามลังสามกล่อง คือกล่องหนึ่งนี่ของน้องปีใหม่ อีกกล่องของน้องอุ้มบุญ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งของสีจันทร์คนสวยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะให้น้องปีใหม่ของเราเป็นสาวเคอรี่ เอาของไปส่งน้องอุ้มบุญนะคะ ส่วน พี่สีจันทร์คนสวยนี้ อยู่ไกลค่ะ คงจะเอาให้ปีใหม่เอาไปส่งไม่ได้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามันไกล เดี๋ยวจะให้พ่อเสม เอาไปส่งนะคะ มีทั้งหมดสามกล่องนะคะ ก็ขอขอบพระคุณแทนน้องๆช้างทุกเชือกด้วยนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเก็บอย่าจนให้เงินไหลกองทองไหลมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องของฝากกันนะคะ ว่าข้างในนี้มีอะไรนะคะ จากคุณแม่วาสนาอยู่ผาสุขนะคะ เออโอ้ เมลอนของโปรดเลยของลูกสาวเลยนี่ค่ะ ลูกสวยๆโตๆ มีสีเขียวสี่ลูกนะคะ แล้วก็สีทองหนึ่งลูกค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับเมลอน เดี๋ยวเราจะเอาไปปอกเปลือกล้างน้ำไว้ให้น้องปีใหม่ได้กินนะคะ แล้วเราก็จะไปส่งเคอรี่ไปส่งน้องอุ้มบุญกันค่ะ ไปติดตามดูกันเลยนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้จานเอ็มก็ได้มาเอาของแล้วนะคะ
ตอนนี้ ได้มาเอาของนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี คุณวัฒนาอะไร
อยู่ผาสุก
อยู่ผาสุข
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โห คนหล่อนะคะ คนหล่อ เอาเลยค่ะ ลังไหนก็ได้ เลือกเลย
นะครับ
ค่ะ อวยพรหน่อยไหมคะอวยพรหน่อย
ครับขอให้ เอฟ ซี ที่ส่งของมาให้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ขอให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีรวยวันรวยคืนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
โอ้เงียบ
โอ้ยเหี่ยหมด เคอรี่กำลังเพิ่มพลังค่ะ
เฮียดีโอ้ยอายผู้เบาเนี่ย
เอ อ
เฮียปากเฮียข้างอยู่ครับเนี่ย
เงยขึ้นสูงๆ
เฮ้ยขึ้นสูงบนสูง
แงนขึ้นสูงๆ
บนสูง ว่าสิป้อนเออ
เพิ่มพลังก่อนค่ะ เพิ่มพลังก่อน ก่อนสิเดินทาง
เป็นนมถั่วเหลืองครับบำรุงร่างกายครับ จะได้แข็งแรง ฮะ
อืม
โอ้
บ่แม่นเหี่ยหลายกว่ากินบ่
คนงามกินนมเนี่ยโอ้ย พอว่าอยากเลยพอกินแล้ว
เออโหแซ่บหลายจนเหี่ยปากเหี่ยคางหมด
อาปากกว้าง บนสูง
ง่าย
เออ
หมดแล้ว
แล้วครับ
ไปเคอรี่
อ่ะ
พร้อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เพิ่มพลังแล้วแล้ว
เฮ้ยยกขา
มามามาเสียวขาเข่าจังใดเขาเกามืออยู่จนตัว
ครับเออ
ไปแล้วค่ะ เคอรี่ ไปส่งให้น้องอุ้มบุญแล้วว้าได้เพิ่มพลังนมกล่องหนึ่งคือย่างไว้เถอะ มีใบขับขี่บ่นี่
หนูยังอายุไม่ถึงเลยค่ะคุณแม่
สิพาไปเฮ็ดหม่องใดได้นี่ใบขับขี่นี่
เดี๋ยวพี่ต้องเย็ดอยู่บ้าน
เอา
คุณพ่อนี่แหละ
เป็นหยังคือเบรก
มา
ไปสิบ่ฮอดบ้านน้องง่ายเด้
ตรงๆ
<laughs> เอา
จับนี่จับนี่มึงพอสิบอกมั้ง มึงพอสิบอก จะพอเลี้ยวให้ครับ
ไป
จับตรงนี้จับตรงนี้นี่พอบอกจับตรงนี้ จับตรงนี้ จับตรงนี้ เอ้ยจับตรงนี้เอ้ยจับตรงนี้ละ เออจับกลาง
ไปแล้ว
เออจับไปดิ มา มา
ส่งบ้านน้องอุ้มบุญบ่ได้ส่งเข้าป่ากล้วยได้อยู่นี่
มันเป็นเต็บตาหัวบ่เนาะ
โอ้ยเนาะ
แม่แม่ซี่มึงเลยครับ
สิฮอดบ้านน้องเร็วบ่นี่โอ้ย
กินนมไหลครับ
เคอรี่อิหยังจังสิ
เติมพลังไหล เอาปลากระดงอยู่ครับ
เมานมบ่เคอรี่นี่ กินนมหลายโพดแล้วว่ะ ไปเลย ใครมีอะไรจะส่งเคอรี่ก็ให้ปีใหม่ส่งได้นะคะ ถ้าไม่ไกลเกินไปค่ะ ปีใหม่เราจัดให้เคอรี่เรา ทั้งกินทั้งอัน
ไปเลย ไม่ไม่ไปเลย
<laughs> สิได้ฮอดบ้านน้องง่ายวันนี้ <laughs> ยังบ่ทันได้วิดออกจากเดินบ้านเจ้าของเลย โอ้ย
ไปก่อนไปก่อนน้องพ่อติดฟาดเดียวให้ ฮะ
ไป
จับตรงตรงที่น้องพ่อบอก เออ
บัด
จับไปดิ
เข็นพี่โอ๊ตคือเข็นไปได้ดีแท้
ทางแคบอยู่แม่
พาพี่โอ๊ตไปเที่ยวยังพาไปได้ดีแท้
ทางท่านกว้างทางกว้างกัน
อ้าวสิออกปากทางแล้ว
ไปดิ
อันนี้คือบ้าน
ไปดิ
ผู้บ่าวบัวบานค่ะ อันนี้จะเป็น
ดีครับ จับตรงกลางเลยจับตรงกลาง
มุ้ง เขาเรียกอะไรนะ สวน
ต้อง
สวนเมลอน
ฟังคุณพ่อ
เรือนเมลอน สวนเรือนเมลอนของเกษตรการ ยังไม่ได้ ดำเนินการเลยนะคะ
เออจับตรงนี้
เคอรี่ไปส่งน้องอุ้มบุญแบบบ่ได้บอกน้องไว้ก่อนเด้อค่ะนี่จักว่าแม่ <laughs>
ไปไปเงี้ย เจ้า บาน
อันนี้บ้านผู้บ่าวบัวบานได้นี่บ่แม่นบ้านน้องอุ้มบุญ
บ่าวบ่บานบ่ได้เลยครับ
ไปไป
ไว้
เออ
มาทันฮอดมาดิ
แซ่บแห้ง
มา ทั้งตรงทั้งกินนะครับ กินไปพร้อมฮะ ฮะ นี่นี่จับมังกรพอสิบอกนี่ นี่จับมังนี่ เอ้นี่ฮะ เอาสิกอดกอดนี่เอ้ยนี่กอดสิ เอ้ใส่ไปซอยกันซอย
ไป ซอยกันไปเออโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เออเฮ้เฮ้เร็ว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  โอ้ย
ว้าย เจ๊ถอยเจ๊ถอยเจ๊ถอย ถอยถอย
เกียร์ถอยก็มีค่ะเกียร์ถอย
ถอยถอย อ่ะไปต่อครับ
อุ้มบุญเป็นตาได้ง่ายบ่เนาะของฝากนี่เนาะโอ้ย
นี่อุ้มบุญน้องอุ้มบุญก็ขายได้ครับ
<laughs> ป่าพอแลนแล้วพุ่น <laughs> โอ้ยแม่ยางน้ำกลนบ่ทันปีใหม่ โอ้ยบัดสิไปแม่ ฟันจรวดเลย
ยินเสียง ยินพอว่าน้องอุ้มบุญไว้เลยเป้าเป้าเป้าไปตรงได้ครับ
เฮ้ยเนาะ
ไอ้เห็นก้าวน้ำกับพระท่านเลยครับ
ไป
อ่ะ
เอา เพิ่มพลังแล้วบ่แม่นสิไปคักกว่าเก่าสิบัดนี้ เบาๆแน่ลูกพี่
จับมองเดียวกันเนาะใส่เงินน้องอยู่บ่ไหน
<laughs>
ครับ
เอาของไปน้องน้ำสันตัวสิแล่นไปแต่โตจังใดหูว่าสิฮอดถึงเฮียนน้อง
ครับครับครับ
สิไปแต่เจ้าของค่ะบ่บ่เอาของไปให้น้อง <laughs>
ครับ
เอาเร็วๆสิฮอดแล้วเอา
ครับ จับมาพอ
อีกอึบเดียว เฮ้ย
ครับวัด แถวเครือเครือรีภาคกลางดงนี่ ไปต่อไปต่อบัน
น้ำมันหมดเคอรี่น้ำมันหมด
วัด
เพิ่มน้ำมันอยู่ค่ะเติมน้ำมันอยู่ ไปแล้ว
เออน้องบุญน้องบุญที่บ้านบ่ครับ
ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพออุดแม่ขายอยู่บ่น้อ
ฮะ ฮะ บุญครับอยู่บ้านบ่ครับ
ฮึดฮึดฮึด
เคอรี่มาส่งแล้วครับ โอ้ยโอ้ย
<laughs> โอ้ บ่ปล่อยให้พอแล้ว
ลงมาท่านหอดที่เลยเคอรี่เฮา
พอเขียนไปเองเลย อุ้ย คุณ อยากไปหาน้องแห้ง
เห็นเพี้ยนบ่ได้เลยครับ
ของมาส่งแล้วค่ะ เคอรี่มาส่งของค่ะ
เคอรี่เห็นเพี้ยนบ่ได้เลยเห็นน้อง เคอรี่บ่มอดที่เลย
เคอรี่บ่สนใจของเลยปล่อยเลยบัดนี้ให้พ่อจัดการเลย
อ่ะ
อันของฝากจากคุณแม่วาสนาค่ะ
เอ๊ะ ผู้สาวอุ้มบุญ เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นอะไร
เจ๊ะเอ๊ะเจ๊ะ
เบิ่ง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 แม่เปิดเบิ่งก่อนแม่เบิ่งก่อน
โอ้ยพี่การอยากยกตัว
สิยกซอยแม่ติยกซอยแม่ค่ายเออ
เออเก่งมากเก่งมาก
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับของฝาก ของผู้ใดของคุณแม่วาสนา
จ้า
ครับวาสนาคุณวาสนาอยู่ผาสุขครับ
แม่วาสนาอยู่ผาสุกค่ะ
อ่าก็ขอบคุณหลายๆ เป็นนี่หยัง
ไปมาตรงแหลกมาเหรียญครับ
รุ่นรุ่นรุ่นค่ะรุ่น
เปิดเบิ่ง
เปิดเบิ้งรุ่นรุ่นรุ่น
กินได้บ่
กินได้อยู่ค่ะ
โอ้
น้องมาสิคือของพี่ปีบอ
แอบรถ ทำไงเอาก่อน
เออ โอ้ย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 เห็นพอเข็นรถไปว่าแต่พอสิกลับบ้านติ
กลับบ้านแล้ววะ
เคอรี่ก็ได้มาส่งถึงที่แล้วนะคะ
ตากัน อ่ะลองกินน้ำบุญครับ บุญครับ บุญค่ะ เอ้ย
หือ
เอินครับบ่หวัดดีครับเลย
เขาผู้หญิงเนาะเขาบ่แม่นผู้ชายเนาะ
ให้วัดให้เขาเป็นผู้สาวต้องหวัดดีค่ะ
เขากะหวัดดีค่ะซั่นตัว
มีของฝากมาให้ด้วยครับ มีของมาให้กินน้ำ
เอากินน้ำพีก่อน
แซ่บปะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์
เดี๋ยวกินด้วยกัน
กด ซับสไครบ์ ช่องพังปีใหม่
เดี๋ยว
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
โอ้ย
ก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ป้อนจนรุดปากพี่ปีก็ดี
แล้วก็ขอขอบพระคุณน้องเสือน้องสิงห์อย่างมากเลยค่ะ
อุ้ย หลุดมือหมดเลย
ที่ทำให้ มีวันนี้ให้มีแม่แม่ เอฟ ซี ได้รู้จักกับ น้องช้างของพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ากันเล ยขอบคุณค่าก่อน
จากก่อนเร็ว
ขอบคุณครับอย่าลืมติดตามชมกันหลายๆด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจครับ
อุ้มบุญเด อุ้มบุญ อุ้มบุญเดจ้า อุ้มบุญจ้าก่อน
ให้สาวหน่อยดิสาวหน่อยแก้ป้องดิโอ้ย
จ้าจ้าสวยๆเร็วๆเร็วๆ
จากกัน
ใส่เสียง เสียงจ้าเดอุ้ย
ขอบคุณค่ากันเลย ขอบคุณค่าเอ๊ะเสียงหน่อยเป็นตาสั่งดิเถอะ